สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ก็วันนี้งดเดินทางนะคะ อยู่บ้านใส่ชุดแบบว่าอยู่บ้านเลยทำงานเต็มที่นะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ เอ่อ จัดสวนใหม่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คืออยู่บ้านอย่างเดียว จัดสวนใหม่ ช่วงนี้ต้อง งดออกเดินทางนะคะ เพราะว่าก็ น้ำมันแพงค่ะ ต้อง safe safe หน่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ งานเยอะค่ะ ต้องบอกเลยว่างานเยอะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างๆโครงการเนี่ย เขามีการทำการก่อสร้างนะคะ ก็อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพรรณภาอยู่บ้านนะคะ วันนี้ทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็ อยู่บ้านนะคะ ทำตู้บอนเพิ่มนะคะ วันนี้แต่ว่าได้แค่หนึ่งตู้นะคะ ตู้นี้นะคะ ก็คือทำเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ ใส่เสร็จแล้ว ก็ยังมีอีกนะคะ ที่ ทำออกไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้เหล็ก ตอนนี้ใช้เป็นเหล็กแล้วนะคะ ก็คือเราออกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอีกสามตู้นะคะ แต่เรายังไม่ได้คุมพลาสติกนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านที่ทำสวนด้านนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ ทำการย้ายนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ทีนี้เราย้ายตู้มาไว้ฝั่งขวามือ เพราะว่าจะมีแดดช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนะคะ จะมีแดด แต่แดดเนี่ยจะโดน จะ จะมาตรงตัวบ้านทำให้ตัวบ้านเนี่ยบังนะคะ ก็อาจจะได้แค่ครึ่งวันเนี่ยค่ะ บ้านพรรณภาจะประมาณนี้ได้ครึ่งวัน และตู้ที่ทำใหม่นะคะ ที่ทำใหม่จะเอามาตั้งบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่เราเลี้ยงบอนนอกตู้เนี่ย เดี๋ยวจะเอามาตั้งมุมนี้โซนนี้ เพราะตรงนี้คือเขาจะได้แดด ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่ายเลยนะคะ นี่ ตู้นี้นะคะ สี่ตู้ด้านหลังนะคะ เนี่ยของพรรณภาที่มีสี่ตู้ด้านหลังเนี่ย คือย้ายและทำการย้ายตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พักเบรกครึ่งวันแล้ว ก็คือเขาก็มีแดดนะคะ มีแดดมาประมาณนี้นะคะ มีแดดอยู่ เดี๋ยวอัปเดตนิดนึง ตัวที่เฮียขังเดี่ยวไว้นะคะ ตัวที่เฮียขังเดี่ยว นี่ต้นนี้นะคะ เป็นไม้แยกหน่อค่ะ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อ เขาก็จะ โตเร็วมากนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ เนี่ย เพิ่งอัปเดตไปยังไม่ถึงเดือนนะคะ ตอนนี้เขาโตมากเลย สำหรับต้นนี้นะคะ ชื่อเพชรเมืองนนท์ค่ะ นี่โตแล้วนะคะ เจ้าของที่ให้มาเนี่ยนะคะ เอ่อ โตแล้วนะคะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ ส่วนกระโจมนี้นะคะ นี่กระโจมนี้เนาะ ก็ใส่มงกุฎจักรพรรดิ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาจะมีหกใบแล้วค่ะ หกใบ ก็เริ่มโตเหมือนกัน เป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่าง ไม้ป้ายนะคะ มงกุฎจักรพรรดิค่ะ ตอนนี้เราย้ายขนต้นไม้ออกจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูตู้ของพรรณภากันค่ะ ตู้นี้นะคะ ยาวสองเมตร กว้างหนึ่งเมตรนะคะ เป็นตู้ที่พรรณภาจะใส่เบบีนะคะ ต้นเบบีที่แบบว่าต้องการให้เขาแบบต้นเริ่มโตแล้วอะค่ะ เพื่อที่ให้เขาโดนแดดเยอะๆ จะได้กัดสีเร็วๆนะคะ ก็พรรณภาจะใส่ถาดนะคะ อย่างนี้ ก็เรียงก็จะได้ประมาณห้า ห้าใบ สองแถวก็จะได้ประมาณสิบใบค่ะ อันนี้ด้านล่างนี้นะคะ คือไม่ได้รองไม่ได้ปูผ้ายางนะคะ ก็คือปล่อยอย่างนี้เลย เพราะว่าเราจะใช้ถาดรองน้ำไปค่ะ ไม่ได้เอาผ้ายางคลุมด้านล่างค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะต้องไปหาต้นไม้มาใส่ก่อนค่ะ ต้องได้ประมาณสิบถาดนะคะ ตอนนี้เรียงถาดให้ให้ให้ทุกท่านชมดูว่านี่ถาดพรรณภาจะเรียงได้ประมาณห้าใบประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวที่ขนย้ายออกมาก็กองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลัง ตอนนี้กองกองไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ฝนมา ทีนี้เรายังทำงานไม่เสร็จเลย พรรณภายังทำงานไม่เสร็จเลย แต่ก็คือว่าได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตู้ที่แบบว่ารอแบ่งปันนะคะ รอแบ่งปัน เอฟ ซี นี่นะคะ ก็จะมีหลายตัวอยู่พอสมควร มีนางไหมนะคะ แล้วก็จะมีนกเล็กรัตนจักร มีมัคควาน อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองค่ะ แล้วก็จะมีบ่อเงิน มีเอ่อนพเก้านะคะ ข้างในนู้นเป็นอะไร ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นอะไร หาป้ายไม่เจอ แล้วก็จะมีเนี่ย อย่างเงี้ยก็รวมๆมีเพชรเจ็ดสีนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังมา อยากจะอวด อ่ากระบะนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะโชว์ได้ไม่เต็มที่ อันนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขย แล้วก็จะมีนะ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ คือเบบีมาก แล้วก็จะมีชมพูทวีป มีเมืองใหม่นะคะ ไอ้ลายๆนั้นอะไรอ่ะเฮีย
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ด อ๋อ เกาะเกร็ด แล้วก็ข้างในสุดนั้นเป็นอะไรคะ เป็นศิลาหุ้มทอง อ๋อ แล้วก็จะมีข้างในนู้นก็จะเป็นเอ่อ ผาซ่อนแก้วนะคะ อันนี้เป็นขุนแผน อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ นี่ size baby อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาด่างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วอ่ะ ต้องเอาผ้า ผ้าคลุมแล้วอ่ะ ค่ะ งานยังไม่เสร็จเลยนะคะ ฝนตกก่อน ก็เดี๋ยวเราพักแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่างานเรายังไม่เสร็จเลย ฝนมาเราก็ต้องพักก่อนเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูไม้ที่ของพรรณภานะคะ ที่มีหน่อแล้วเพชรมณฑลนะคะ อันนี้ต้นแม่ รอแยกหน่อนะคะ มีหน่อน่าจะ สองต้นแล้วนะคะ นี่จะได้หน่อสองต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำปลูกตู้นั้นเสร็จก็จะมาแยกหน่อนี่แหละค่ะ ต้นนี้แหละ เนี่ย อันนี้เป็นเพชรมณฑลแต่ดูใบนี้เขาจะด่างมานะคะเนี่ย อันนี้คือต้นแม่ แล้วก็จะมีกูเปลัน กูเปลันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแยกหน่อได้แล้วด้วย เป็นไม้แยกหน่อ อันนี้พรรณภารอแยกหน่อเลย ก็จะใครนะคะที่รอไม้แยกหน่อนะคะ ก็จะมีเนี่ยนะคะ มณีทอง แล้วก็จะมีอีกต้นนะคะ เป็น หยกจักรพรรดิค่ะ อันนี้รอนะคะ ลูก มีอยู่ กี่ต้นเนี่ย สักประมาณสามต้นได้นะคะ ลูกเขาสามต้น กำลังจะทำการแยกหน่อ แต่ฝนมาก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอผ่าแล้วค่ะเนี่ย แล้วก็จะมีมณีทองอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้มณีทอง มีลูกแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะรอการ แยกหน่อเนี่ยค่ะ เอาออกมาจากตู้นะคะ ที่รื้อออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแยกหน่อ ส่วนตู้นั้นนะคะ ก็กำลังปลูกอยู่แต่ฝนมาแล้วปลูกไม่ทันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวสวนที่ไทรน้อยนะคะ แต่จะเป็นสวนไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามไว้นะคะ พรุ่งนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ไทรน้อยไปอัปเดตไม้สวยๆที่นั่นนะคะ ที่สวนไทรน้อยนะคะ เราไม่ได้เดินทางไปไกล แต่วันนี้เราจะต้องหยุดทำงานแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ ก็ใครนะคะที่ยังรอไม้แยกหน่อของพรรณภาอยู่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตอีกทีนึงก็น่าจะอีกปลูกไปได้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ